ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากๆนะฮะที่ติดตามชมรายการของเรา แล้วก็เราก็จะนำทั้งสาระ
ครับ
เรื่องราวดีๆสูตรอาหาร
ครับ
แล้วก็เรื่องตลกบ้าๆบอๆเล็ก ๆ น้อยๆเพื่อคลายเครียดกัน
ครับ
ทุกๆวันนี้คนเครียดกันมาก
ใช่ครับ
มันมีสิ่งสำคัญนะฮะที่ผู้รู้คนหนึ่งบอกผมไว้
ครับ
ซึ่งจริงๆถ้าไปอ่านเดี๋ยวนี้ก็จะเจอเยอะมาก
เขาบอกว่าไงครับ
ที่เขาบอกว่าการหัวเราะนี่เป็นสิ่งที่ดี เรื่องนี้นี่พูดกันมานานมากๆแล้วนะฮะ
จริงๆนะ
เวลาที่ท่านอารมณ์เสียผมเคยพูดออกรายการทีเวลาท่านอารมณ์เสียไม่ต้องทำอะไรมากทำแค่นี้
ยิ้ม
แล้วแล้วแล้วทำใจให้เศร้าหน่อยนะช่วยทำไงก็ได้ให้มันเศร้ายิ้ม อ่าแล้วทำใจให้มันเศร้านึกเรื่องเศร้าเลย หน้ามันจะเปลี่ยนไปเห็นไหมฮะ
มันไม่ได้อ่ะ
มันไม่ได้ฮะถ้ายิ้มจริงๆสดจริงๆแล้วมันอยู่ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
เออไม่
นามกับรูปมันคู่กัน
ครับ
กายกับใจมันคู่กันดูแลมันให้ดี
เขาถึงบอกว่าหัวเราะหนึ่งครั้งอายุยืนไปหนึ่งปี
ใช่
ไอ้หัวเราะสองครั้งอายุยืนสองปี
อ๋อ ใช่
ถ้าหัวเราะพันครั้งอะ
คุณบ้าแล้วพี่คุณบ้า เออบ้าบอ
เออแม่
เออแต่ต้องแต่ต้องยิ้มนะต้องยิ้มต้องยิ้ม
สวัสดี สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
นายกบลูกชายคนโปรดของผม
ครับ
กบกบชื่อกบ
ปีนี้อายุยี่สิบห้าแล้ว
ยี่สิบห้า
เบญจเพสเต็มตัว
อืม
กบเริ่มอยากจะคบหญิงสาวแบบจริงจัง
อ้า
โอ
ว
ก้บก็เลยมาถามผม
ครับ
กบบอกพ่อครับถ้าผมเลือกผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านแบบแม่เนี่ย ผมก็เลยบอกว่าลูกก็ต้องยอมรับเรื่องที่เธอหาเงินไม่เก่งไงนะ
อ๋อถ้าเขาเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านเขาจะไปหาเงิน
เออคือเขาดูแลเราดีอย่างดีทุกอย่างแต่เขาไม่ได้เก่งหาเงินนะ
ใช่ใช่ใช่ ดูในบ้าน ใช่ใช่ใช่
เออใช่ใช่ใช่
เราฉะนั้นเราต้องหาเงินให้เก่ง
ใช่
อืมอืม
ก็บอกแล้วถ้าผมเลือกผู้หญิงที่หาเงินเก่ง ผมก็บอกว่าลูกก็ต้องยอมรับความบกพร่องในการเป็นแม่ศรีเรือนของเธอ
ใช่
ลูกก็ต้องหาใครมาทดแทนตรงนี้หรือลูกต้องทำเอง
เออ
อืม
นะ กบบอกถ้าอย่างนั้นผมเลือกผู้หญิงที่สวยล่ะ
เออ
ผมก็เลยบอกว่าอันเนี้ยเหนื่อยหน่อยลูก
เอ้ย
เพราะลูกต้องยอมรับในเรื่องที่เธอต้องใช้จ่ายเพื่อจะทำให้เธอสวยขึ้นมา
อยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมแล้วอยู่ตลอดเวลาด้วยตอนนี้ก็เลยจะแนะนำกบซึ่งพ่อไม่ได้แนะนำ
เอายังไงครับ
อ่ะยังไงอ่ะ
กบควรหามาเลยสามคน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า ทั้งแม่บ้านแม่เรือน
แม่บ้านแม่เรือนคนหนึ่ง
แล้วก็หาทำงานเก่ง
ทำงานเก่งหาเงินได้หาเงินได้แล้วก็
ทำงานเก่งหาเงินได้ คนสวย
สวยสามคนเนี่ยพอเลย
ผม
สบาย
ผมไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะสามคนนี้อยู่ในก้อยของผมคนเดียวเองนะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ฮะ
เมื่อกี้อยู่ข้างหน้าห้อง
ยังไงอ่ะ
พูดกับเด็ก
โอ้
เด็ก
ยเขาติดไมค์อยู่เขาติด
พูดกับเด็กว่าอะไรป่ะ
เขาติดไมค์อยู่
ว่าไงอ่ะ
เมียตายแล้วเมียตายแล้ว
เรากินสะเดากันดีกว่า
เออเอ้ย
เราไปกินสะเดา
อ่าอย่าว่าจะพูดกับเด็กเลย
เออ
แม่บ้านที่ขัดห้องน้ำก็บอก
เหรอเมียตาย
แม่บ้าน เมียเมียผมตายแล้ว
เมียตายเออเมียตาย
กินสะเดาดีกว่า
จริงๆ
โอ้
เออ แล้วแล้วผมก็จะผมเข้าไปพอดีก็เลยบอกเฮ้ยก็ก้อยไงบอกว่าไงรู้ไหม
ว่า
ก้อยไหน
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ
ประโยชน์ของสะเดา สะเดานี่ช่วยให้ดีท็อกซ์นะท่านผู้ชมสารพิษในร่างกายที่มันตกค้างอยู่มันช่วยได้
ครับ
ครับ
โดยท่านนำเอาใบสะเดาเนี่ยมาต้มในน้ำร้อนนะแล้ว
อ่า
ครับ
ก็ใช้จิบอย่างน้อยวันละครั้งซึ่งไม่ค่อยมีคนทำหรอกแต่นี่มันเขาทำได้จริงๆจะช่วย
ครับ
วันนี้ถอก
ให้เลือดสะอาด
มันเป็นการดีท็อกซ์ออกไปอะครับ
กระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นและยังช่วยรักษา
โรคผิวหนังนะครับคือในส่วนของใบแล้วก็เมล็ดสะเดาเนี่ยจะมี ฤทธิ์ในการยับยั้งพวกเชื้อราแบคทีเรียเชื้อไวรัสทั้งหมดนะครับจึงสามารถบรรเทาอาการของโรคเชื้อราตามเท้าตามเล็บมือเล็บเท้าแผลจากโรคสะเก็ดเงินหัดลมพิษผดผื่นคันแล้วก็อิสุกอิสัยทีนี้มาดูนะครับในส่วนของแบบขอบใบเมล็ดแล้วก็ตัวเปลือกต้นสะเดาเนี่ยนะฮะ
เชื้อรา
ประโยชน์หมดเลยเนี่ย
จะช่วยลดอาการปวดและบวมในข้อโดย
จริง
อ๋อ
นำใบนะครับมาต้มเป็นน้ำดื่มเพื่อรักษาอาการของโรครูมาตอยด์โรคเกาต์โรคกระดูกพรุน ใบสะเดาเนี่ยนะครับเขาจะบำรุงธาตุบำรุงน้ำดีนะช่วยย่อยอาหารเป็นเมนูที่เขาเรียกว่าเป็นเมนูเรียกน้ำย่อย
เรียกน้ำย่อย
อ่า
กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยผลิตน้ำ
กระตุ้น
อยากอยาก
น้ำดีเอออยากมาก
ผลิตผลิต
มีความอยากกินมากขึ้น
ขึ้นอยากกิน
ใช่
นะครับแล้วก็เป็นสะเดาเนี่ยยังเพิ่มปริมาณน้ำดีทำให้ระบบย่อยของเราเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อ๋อ
อีกทั้งยังน้ำดีที่ถูกกระตุ้นมาเนี่ยนะ
อืม
ครับ
ออกมาน้ำดีมันถูกกระตุ้นออกมา
ครับ
มันก็จะช่วยย่อยอาหารประเภทไขมันได้ดีขึ้นด้วยไง
อันนี้คือประโยชน์ของสะเดาเลย
ไอ้ย่า
อ่าเพราะว่าเพราะมันมันออกมามันก็จะช่วยใบสะเดาเนี่ยจริงๆแล้วนี่ข้อควรระวังมีไหม
นะ มีครับ
เออ
ผู้หญิงที่อยู่ในช่วงของการให้นมบุตรหรือกำลังตั้งท้องเนี่ย
ใช่ อืม
ไม่ควรทานนะครับเพราะว่าสะเดาเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยไม่มีน้ำนม
นั่น อืม
คนที่เป็นโรคความดันโลหิตต่ำนะครับก็ไม่ควรทานเพราะว่าสะเดาเนี่ยจะมีคุณสมบัติลดน้ำตาลในเลือด
ใช่
อาจจะทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนน้อยลง
อืม
คุณมีโอกาสก็เป็นลมหมดสติหรือวูบได้ง่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่กินอยู่ดิต้องกินอยู่ตอนนี้ต้องกินอ่าเธอเธอแม้สะเดาน้ำปลาหวานปลาดุกดีดี
<laughs> อันนั้นไม่ได้ไม่ควรกิน
เอาอย่างนี้ไม่ไหวเออ โรคไตก็ไม่ควรทานนะเพราะว่าสะเดานี่เป็นอาหารที่มีโพแทสเซียม
ใช่ สูง
สูงเพราะถ้าคุณเป็นโรคไตอย่าไปทานนะครับ
คนที่เป็น ทีนี้คนที่เป็นโรคกระเพาะหรือว่าเป็นโรคที่พวกเกี่ยวกับช่องท้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ
กรดไหลย้อน
มีกรดไหลย้อนภาวะเลอเปรี้ยวหรือว่าแบบแสบร้อนกลางอกเงี้ยคือ รสขมเนี่ยมันจะเป็นรสที่ช่วยกระตุ้นสร้างน้ำย่อยออกมามากยิ่งขึ้นทำให้แบบคนที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ยไม่ควรทาน
ไม่ควรทานนะครับ
ไม่ควรทาน
อ๋อ
ไม่ควรทานอย่างยิ่งเลยนะเพราะทานเข้าไปแล้วมันจะกระตุ้นแต่จริงๆแล้วสะเดามีสองชนิดใช่ป่ะ
ครับ
มันมีสะเดาขมกับเดี๋ยวนี้เขามีสะเดามัน
อืม
แต่จริงๆแล้วมันก็ขมทั้งคู่แหละแต่ว่าไอ้สะเดามันเนี่ยมันจะขมแบบขมอมหล่อมขมบาง
ขมทั้งคู่ ขมน้อยกว่า
อมขมอมหล่อมคือ
อืม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอ่อมหลอมก็เขาเคยพูดไปทีนึงแล้วนะภาษาเหนือแปลว่า
ๆบางๆอะบางๆบางๆ
อ๋อบางน้อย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 
น้อยๆไม่มากอืม little little
little ขม little
อ๋อขม little ขม
อ่า
little
อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์แต่มันก็มีโทษด้วยในบางส่วน
ใช่ครับ
ใช่
ครับ
แต่พูดตรงๆนะพอหน้าหนาวขึ้นมาไม่รู้ไม่รู้อร่อย
ประโยชน์เยอะมากนะ เอาจริง
ยังไงก็กิน
จริง
ตอนเด็กๆไม่กินเลยนะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
มันขม
จริงๆไม่กินเลยเนี่ยแต่พอเริ่มเป็นหนุ่มขึ้นมาเนี่ยดู
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ พอ
ท่านประธานครับ
พอเริ่ม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ยทำไมอ่ะ
คุณผู้ชมครับหนูขอให้อา
เริ่มเป็นหนุ่ม
ทำไมอ่ะ
ต๋อยถอนคำว่าเป็นหนุ่มครับ
ทำไมอ่ะ
อาจจะพูดคำว่าเป็นหนุ่มได้ยังไง
ทำไม
วัยกระเตาะ
ไอ้กระต่อเขาหมายถึงกระต่อกระแตะนะคือเดินไม่ได้แล้วจะเดินไม่ได้อยู่แล้วนะฮะลองดูประโยชน์มันแล้วก็ดูโทษมันด้วยแล้วก็เหมาะกับเราหรือ
ครับ
ครับ
เปล่า
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย